สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาพาไปนะคะ วันนี้จะพาไปที่อยุธยาเมืองเก่า แล้วเราก็มาอยู่กันที่วัดที่2นะคะ
วัดธรรมิกราช เป็นวัดที่ติดอยู่กับพระราชวังโบราณด้านทิศตะวันออก เป็นวัดหลวงเก่าแก่ที่สร้างขึ้นมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา ภายในวัดมีวิหารขนาดใหญ่ ใช้ชื่อว่าวิหารทรงธรรม เพื่อใช้ฟังธรรมเสวนา และวิหารนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานของเศียรพระพุทธรูปหล่อสำริดศิลปะสมัยอู่ทองที่ใหญ่มาก พระพุทธรูปสำริดองค์นี้ ยังถือเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะอู่ทอง และศิลปะยุคก่อนกรุงศรีอยุธยา คือพระพักตร์เป็นสี่เหลี่ยม แลดูเคร่งเครียด จนชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่า หล่วงพ่อแก่
ธูปเทียนด้านนี้ ดับเหรอ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง จะดับแล้ว
จะดับแล้วอะมาหน่อย
เอาขอไฟหน่อยดี อ้าวเธอยังจุดไม่ได้อีกเหรอ
จุดได้แล้วมันมาสองอัน
ทำไมถึงเอามาสองอันนะ
ตามีสองเครื่อง
ภายในวัดยังมีวิหารพระพุทธไสยาสน์หรือที่เรียกกันว่าวิหารพระนอน ซึ่งพระพุทธไสยาสน์มีความยาวถึง 12 เมตร หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ ความพิเศษของวิหารที่วัดแห่งนี้ก็คือ เป็นวัดที่มีสิงห์ล้อมวิหารโดยประดับด้วยสิงห์ปูนปั้นถึง 52 ตัว บนฐานแปดเหลี่ยม ซึ่งเป็นที่แตกต่างจากวัดทั่วไปที่จะเป็นช้างล้อมรอบวิหารนั่นเอง
เออไหว้ ข้างในเนาะ อุโบสถหลวงพ่อนี่ทางขึ้นจ้ะ ไม่ใคร อันเก้าอี้ให้นั่งถ่ายรูปเหรอ
อ๋อใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่น่าจะใช่นะ
น่าจะไหว้ข้างในนะเอ้ยข้างนอกนะเพราะว่ามีร่ม
แต่เห็นอุตุบอกว่าอีกสัก2-3 วันก็จะมีฝนมาอีกรอบ
เขาบอกว่ามีฝนแล้วมันจะมีลมมาดิ อันตรายเนี่ยอย่างเนี้ย เพราะว่าอะไรอ่ะ
ที่นี่ลมแรงไหมคะ
ถือได้แข็งอ่ะ
โอ้แรง น่ารำคาญเลยอ่ะโอ้โหกระมือกระเพรา โอ้เห็นเตินเนี่ยฟาดเปี้ยงเป็นเปี้ยงเลย
วังเก่าไม่มีเหลืออะไร
วัด วัดเนี้ยอายุรวมๆแล้ว800 กว่าปี
ส่วนเรื่องของการเดินทางนะคะ วัดธรรมิกราชก็ตั้งอยู่บริเวณหน้าพระราชวังโบราณ ริมถนนอู่ทอง นักท่องเที่ยวสามารถใช้เส้นทางเดียวกับเส้นทางวัดพระมงคลบพิตรหรือวัดพระศรีสรรเพชญได้เลยค่ะ สามารถเข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 4 โมงเย็น โดยไม่เสียค่าเข้าชม ใครที่สนใจทำบุญ แล้วก็เยี่ยมชมโบราณสถานแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าก็ยังอยู่ที่วัดอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นวัดไหนต้องรอชมคลิปหน้าจ้า
ไปที่ต่อไปไหม